มาได้ครับพี่น้องตำปลารอบดึก คืออยากกินพี่น้องครับผมโอ้ ตำปลาแกะถุงกับแคบหมูกรอบๆแซ่บโหลดแล้ว พี่น้องมา อยากกินตำปลา ใส่ผักดอง อืม เผ็ดๆกับหมู แซ่บ อืม ตำปลาใส่บักหอย อืม น้ำลง อืม อืม น้ำเหี่ยมาทาง แซ่บ ชื่อเอา อืม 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 อันเบื้องหน้าอันกาฬสินธุ์ กินแต่ตำปลาดูลายจนอยากน้ำเพิ่น อืม อืม ให้กระสือให้กระสือจะตำปลาไปฝากเพิ่นเว้ย อืม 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 มาเด้อ ติดธุระ อืม โอ้แซ่บ คนเช้านี้น้ำลายแตกน้ำ นั่งผมเบิ่งนั่งเบิ่งผมถ่ายคลิป เป็นจำนองแซ่บๆอืม ส่งถ่ายส่งถ่าย อืม ขอน้ำหน่อยได้ไหมแก้วหนึ่ง ผมซื้อเอาเสีย ขอบคุณครับ ทีมงานอยู่ข้างหลัง แซ่บครับผมพี่น้อง อ่ามื้อนี้ผมมาแบบ ผมติดธุระนะครับผมไปเล่นน้ำลูกมา ไป ซื้อของให้เพิ่นนะครับผมพี่น้องไปทางมารินพุ่นละ แล้วก็ กลางเว้นก็ ติดงานเนาะแม่นบ่ทีมงาน
ใช่แล้ว
เจ้าภาคกันเฮ็ดยัง นะครับผู้ใดถือเลขถือหวยถือเบอร์ก็ขอ ดีใจน้ำดีใจน้ำทุกผู้ทุกคนนะครับผู้ใดบ่ถือกะ ซื้อไหมแก้มือไหมแค่นั้นละมันบ่มีหยังหลายดอกการพนัน การเสี่ยงดวง นะครับผมพี่น้องกะให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญคือเก่าครับผมพี่น้อง ปังปอนก็บ่มีหยังหลายนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับผมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ปังปอนนั่นเลยครับ ครับผมพี่น้องสวัสดีครับ ดูเบิ่งเด็กคนเดือนรอบที่สองแหละรอบที่สามแหละ ดาตื่นตื่นตื่น อ๋อเป็นอะไร ได้เอ๋อันดา มันโลกเลย มันเป็นยังของมัน อันดาเป็นอะไร ดู ดูดู อ่าดูเด็กคนอื่นนะครับผมเด็กคนอื่นเขาเขาจับพวงมาลัยอย่างดี เบิ้งลูกผม อันนี้วายุลูกพี่หนุ่ยพี่เบียร์เอาเบิ้งลูกผมมันเห็นยังน่ะ เฮ้ย ตื่นตื่น ตื่น อ่ะลำเร็วเร็วลำเร็วลำเร็วลำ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 อ่ะลำลำ อ่ะยิ้มสวย เร็วเต้นเร็ว อ่ะเต้นเร็วเต้นเร็ว เต้นยังไงเต้นยังไง ดาดามานี่